ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาไล่มอง หาอาหารแลงก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วบ่ได้มา น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่รู้สึกว่าหลายกว่างวดนั้นอยู่พี่น้อง มางวดนั้นน้ำยังบ่หลายป่านนี้ ป่านนี้หลายเติบแล้วน้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกน้ำก็ขึ้นเลย ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ยังฮ้อนอยู่ ฮ้อนโอ้โพดซะฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย เอาอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไปไกลอีกดอกเอาแถวนี้แหละตกพอได้กินแรงแล้วก็เมื่อพี่น้องเอ้ย หาอาหารแรง มาลองหมูรู้น้ำแบบนี้ น้ำลายเลย เพื่อได้กินแรงนะพี่น้อง นี่เหือก็ได้ เหือก็ยังบริษาน้ำออกซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยพูดนะ จมมันหลายมือหลายบริมาหลายพี่น้อง คาเห็ดน้ำให้น้ำนาน้ำหัวน้ำสวนก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะ ปลาคูลามพี่น้อง เอา ปลาคูลามเห็นปลาคูลาม ปลาคูลามพี่น้อง อืม อะไรปลาขาวแม่กระแดงอันนี้ <laughs> ปลาขาวแม่กระแดงอันนี้ เอาพี่น้องเอ้ย ดี ปลาคูลามพี่น้องเอ้ย เอาละ ปลาคูลามตัวงามๆเลย ดิ ปลาคูลามพี่น้องเอ้ย ดิโอ้ปลายังไงนี่ ปลาสะแงงพี่น้องเอ้ย เอาละ ถึงมองแล้วก็เอาแหละพี่น้องเอ้ย ปลาสะแงงก็ได้ ปลาสะเงง อืม ปลาคูลามมานี่ ปลาคูลามปลาคูลามพี่น้องเอ้ย เอา ดิ มันอย่างน้อบัดนี้ กี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มันอย่างอันนี้ โอ้ โกแล้ว เนี่ย โอ้ แล้วล่ะ ปลาขาวแม่กระแดงอันนี้ เด็ก อันนี้ปลาคูลาม คูลาม อืม โอ้ เนาะ เดี๋ยวกินเงิน น่ะปลาคูลามพี่น้องเอ้ย โอ้ สิมานปลาคูลามแทบมือนี่อันน่ะ ปลาหยังนี่ ปลาขาวแม่กระแดง <laughs> โอ้ นี่ ยังไรปรากฏ เอา มักแล้วปรากฏนี่ นี่อยากให้ถือลายๆละ ดิปรากฏ อืม กี่จะมี ปลาคูลามพี่น้องเลย ดิ พันในนี้บาน อืม หญ้านี่ปลานำเอา ต้องพดหญ้านี้ก่อน ปลาเก้งนะนี่ เออ ปลาเก้งอันนี้ นั่นปลากุลาม ปลากุลามปลาเก้งเอา งานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยดิ ปลากุลามกับแม่บักใหญ่ อันนี้ปลาเก้งอันนี้ นี่ โอ้โหกินเนี่ย กินยกมันนี่ ยาก กา ปากกาอันนี้เอา อันนี้ปลายังปลากุลาม นี่ปลากุลาม อืมปลายังอันนี้ปลาดุก โอ้โหปลาดุกเห็น น้องเอ้ย ปลาดุกก็ถือบาทนี่ ปลาดุกอันนี้มันต้มสามหม้อก็ น้ำสามหม้อก็บ่เปื่อย รุ่นนี้ ปลาดุกเอ็นอันนี้ ตดก่อนพี่น้องเอ้ย ปด เจ็บ ปดยาก ปลาดุกพี่น้อง เอาอย่างเดียว <laughs> โอ้นี่ปลากุลาม กุลามอันนี้ กุลามมันก็ได้ ปลากุลามพี่น้อง เอา นี่ดิ ปลากุลามคือกันอันนี้ก็ได้ นะปลากุลาม หากไผ่ บ่ได้อันนี้ยุ่ง หากยาก อืม น่ะปลากุลามพี่น้อง ปลากุลาม มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เดปลาก็ได้ ในการอยู่ได้ ปลากดก็ได้หลายตัวแน่อยู่ได้ปลากดก็ได้ ใครอยู่ ไปหากินลัดแรงพี่น้องเอ้ยไปตะเวนหลายมันฮ้อนบ่ไหว ไปลัดแรงเอาพอได้กินแรงแล้วก็มา ได้กำมานอยู่พี่น้อง <laughs> ไปลัดแรงก็ได้ได้การอยู่ได้ไอ้ดิปลา ปลากด ปลาคูลาม ปลาอีไทยพี่น้อง ปลาเก้งก็ได้ พี่ปลาเก้ง ได้การอยู่พอได้กินอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮะดิ โอ้ปลากดหลายตัวได้พี่น้องเอ้ย นะ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ